เสนอ อาจารย์นิชาภัทร วรสันติกุล สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตัสนีม ใบกาเด็มนะคะ รหัส ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาที่วิทยาลัยชุมชนสตูลนะคะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ชั้นปีที่ หกสิบสี่ มาในนามวิชานะคะ การบริหารจัดการโครงการนะคะ ในวันนี้นะคะมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการเขียนโครงการนะคะ ว่าส่วนประกอบของการเขียนโครงการมีอะไรบ้างนะคะ ในการเขียนโครงการแล้ววันนี้นะคะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ กลุ่มสาขาเดียวกันนะคะ มาร่วมให้ข้อมูลนะคะกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนประกอบที่หนึ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวนิสรินเตปูยูค่ะ รหัส ศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอในรายวิชาการบริหารจัดการโครงการค่ะ ในหัวข้อเรื่อง ส่วนประกอบของโครงการมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของโครงการนะคะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อ่า ในส่วนในหัวข้อที่ดิฉันได้รับนะคะ นั่นก็คือเป็นหัวข้อแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการตั้งชื่อโครงการค่ะ แน่นอนนะคะว่าการตั้งชื่อโครงการเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะคะ ตอนที่เราก่อนที่เราจะทำโครงการใช่ไหมคะ เราก็จะต้องคิดชื่อเรื่องเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการตั้งชื่อเรื่องเนี่ยควรจะเป็นแบบใดนะคะ การตั้งชื่อของโครงการนะคะ เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ทราบในเบื้องต้นถึงโครงการที่จะดำเนินการ ชื่อโครงการควรจะเป็นชื่อที่ชัดเจนกระชับและเข้าใจง่ายค่ะ ค่ะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะว่าการตั้งชื่อโครงการที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะอย่างไรค่ะ มีด้วยกันสี่ข้อนะคะที่ดิฉันหามาได้นะคะ หนึ่งเลยก็คือตรงกับเรื่องค่ะ เมื่ออ่านแล้วนะคะ เมื่ออ่านชื่อเรื่องแล้วนะคะ ก็คือสามารถบอกได้ว่าเรื่องนั้นมีลักษณะแบบไร เช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือถ้าเราตั้งชื่อโครงการที่มันเกี่ยวกับขยะใช่ไหมคะ ถ้าเราจะทำโครงการที่มันเกี่ยวกับขยะ เราก็ต้องตั้งชื่อเรื่องให้มันสอดคล้องกับ เนื้อเรื่องของโครงการค่ะ สองนะคะ สั้นกระทัดรัดค่ะ ชื่อโครงการนะคะ ไม่ควรที่จะยาวเกินไปค่ะ ควรเขียนให้สั้นและก็กระทัดรัด แต่ต้องได้ใจความตรงกับเนื้อเรื่องค่ะ ตรงกับเรื่องนะคะ ก็คือ เอาให้สั้นนะคะ และก็มีความกระทัดรัด แต่ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ บางคนก็คือมาแบบ สามบรรทัดแบบนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ สามค่ะ ไม่ควรเป็นประโยคคำถามค่ะ แน่นอนค่ะว่าการตั้งชื่อเรื่องเนี่ย มันจะไม่มีเครื่องหมาย question mark แน่นอนนะคะ นั่นก็คือ ไม่ใช่คำถามและไม่ใช่ปัญหาค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ควรมีลักษณะเร้าความสนใจ แต่ต้องไม่ทำให้ผิดเพี้ยนจากเนื้อเรื่องของโครงการค่ะ ค่ะ ลักษณะที่ดีของโครงการก็มีดังนี้นะคะ ดิฉันนางสาวนิสรินเตปูยู ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพผมนายกอซานยวนนันท์ ได้หัวข้อ ความหมายและความสำคัญของการเขียนโครงการ โครงการโปรเจกต์หมายถึงแผนหรือเค้าโครงตามที่กำหนดไว้ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิต พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การเขียนโครงการคือการเขียนแผนงานหรือเค้าโครงตามแผนปฏิบัติที่กำหนดระยะเวลาและขั้นตอนการดำเนินงานอย่างชัดเจนและรอบคอบมีรายละเอียดที่สามารถสื่อสารกับผู้อนุมัติโครงการและเกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ชื่อโครงการ หลักการ เหตุผล วัตถุประสงค์ ผู้รับผิดชอบ กลุ่มเป้าหมาย ระยะเวลาการดำเนินงาน วิธีหรือแผนการดำเนินงาน แผนงบประมาณ การประเมินโครงการ เป็นต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาซาคุณยังนะคะ หัวข้อที่ฉันได้รับก็คือวัตถุประสงค์นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องมือที่ชี้แนวทางในการดำเนินโครงการนะคะ เป็นตัวกำหนดส่วนประกอบอื่นๆของโครงการนะคะ ว่าต้องให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง วัตถุประสงค์นะคะจะต้องชัดเจนไม่คลุมเครือสามารถวัดผลได้ทำการทำโครงการนะคะ จะต้องมีวัตถุประสงค์หลายสามารถมีวัตถุประสงค์หลายข้อก็ได้ แต่ไม่ควรมีจำนวนมากจนเกินไปนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ที่วัตถุประสงค์ที่ดีนะคะ ควรประกอบไปด้วยห้าองค์ประกอบนะคะ คือ หนึ่ง เป็นไปได้ เป็นไปได้นะคะ จะต้องมีความเป็นไปได้ในการดำเนินโครงการค่ะ สองนะคะ วัดได้ วัดได้เนี่ยนะคะ จะต้องเอ่อสามารถวัดและประเมินได้ค่ะ สามนะคะ ต้องระบุที่ระบุสิ่งที่ต้องการ วัตถุประสงค์นะคะ จะต้องระบุสิ่งที่ต้องการดำเนินโครงการอย่างชัดเจนเฉพาะเจาะจงมากที่สุดค่ะ สี่นะคะ เป็นเหตุเป็นผล วัตถุประสงค์นะคะ จะต้องมีความเป็นเหตุและเป็นผลในการปฏิบัติค่ะ ห้านะคะ เวลา วัตถุประสงค์เนี่ยจะต้องมีขอบเขตเวลาที่แน่นอนในการปฏิบัติงานค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น เราตั้งชื่อโครงการว่าพัฒนาแพทยศาสตร์ศึกษาในการวิจัยนะคะ ซึ่งเราก็จะตั้งวัตถุประสงค์ไว้ว่า เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำในการ ในเชิงวิทยาการในการแพทยศาสตร์ศึกษาแก่อาจารย์ ของคณะ เช่น การเขียนวัตถุประสงค์การศึกษา การจัดประสบการณ์เรียนรู้ การประเมินผล การพัฒนาหลักสูตร แค่ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนครับ สำหรับหัวข้อที่ผมได้ก็คือเป้าหมายของโครงการ เป้าหมายของโครงการจะระบุถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่คาดว่าจะได้จากการดำเนินโครงการ โดยจะระบุทั้งผลที่เป็นเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ เป้าหมายจึงคล้าย กับวัตถุประสงค์แต่มีลักษณะเฉพาะเจาะจงมากกว่า มีการระบุ ถึงสิ่งที่ต้องการทำให้ได้ชัดเจนและ ระบุถึงเวลาที่ต้องการจะบรรลุ เป้าหมายของโครงการจึงเป็นการคาดหวังล่วงหน้าในสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่สิ้นสุดโครงการ สามารถเขียนได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ เป้าหมายโครงการจึงกำหนดขอบเขตในการดำเนินให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และความสามารถในการทำงานของผู้รับผิดชอบโครงการ เป้าหมายเชิงปริมาณ เป็นเป้าหมายที่จะระบุจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ หรือจำนวนสิ่งที่ต้องการในให้เกิดขึ้น จะแสดงเป็นตัวเลขได้แก่จำนวน ความถี่ ร้อยละ ระยะเวลา อัตราส่วนจำนวนผู้บริการต่อเป้าหมายหรือผลผลิต อัตราส่วนจำนวนผู้ได้ผู้รับบริการต่อเป้าหมายหรือผลผลิตของโครงการ เช่น นักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน บุคลากรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ร้อยละ เป็นต้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ ตัวอย่างเช่น ความรู้ ทักษะ ทัศนคติ ความคิดเห็น ความสามารถ ความสะอาดเรียบร้อย ความสวยงาม เป็นต้น
สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆที่เคารพรักทุกคนนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็ออกมาพูดเกี่ยวกับการเขียนแผนงานโครงการความสำคัญของการวางแผนนะครับทั้งหมดนะครับมีสี่เรื่องนะครับหนึ่งเลยนะครับการวางแผนเป็นเครื่องช่วยให้มีการตัดสินใจอย่างมีหลักเกณฑ์นะครับเพราะได้มีการศึกษาสภาพเดิมในปัจจุบันกำหนดสภาพใหม่ในอนาคตซึ่งได้แก่การตั้งวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนะครับแล้วหาลู่ทางที่จะทำให้สำเร็จตามมุ่งหวังนักวางแผนนะครับที่มีหน้าที่จัดทำรายละเอียดงานจัดลำดับความสำคัญพร้อมทั้งข้อเสนอแนะที่ควรจะเป็นต่างๆเพื่อเป็นข้อมูลแก่ผู้ที่มีหน้าที่ตัดสินใจหรือพิจารณานะครับสองเลยนะครับการวางแผนนะครับเป็นศูนย์กลางการประสานงานเช่นในการจัดการบริการเราสามารถใช้ในการวางแผนเพื่อประสานงานการบริหารทุกระดับนะครับและทุกสาขาในให้สอดคล้องกันสามนะครับการวางแผนทำให้การปฏิบัติงานต่างๆเป็นไปโดยประหยัดมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเพราะการวางแผนเป็นการคิดและคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าและสนองทางเลือกที่จะก่อให้เกิดผลที่ดีที่สุดนะครับสี่เลยนะครับข้อสุดท้ายนะครับการวางแผนเป็นเครื่องมือในการควบคุมงานของนักบริหารเพื่อติดตามตรวจสอบและปฏิบัติงานของฝ่ายต่างๆให้เป็นไปตามนโยบายและเป้าหมายที่ต้องการครับก็ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ หากผิดพลาดประการใดก็นี้ด้วยนะครับ สวัสดี
ค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาสุดรามนะคะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อการดำเนินการตามโครงการนะคะ การดำเนินตามโครงการเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องจากขั้นตอนแรก คือเมื่อได้รับอนุมัติให้จัดทำโครงการแล้ว นำโครงการนั้นมาดำเนินการหรือ มามอบหมายให้ผู้อื่นมีหน้าที่เกี่ยวข้องนำไปดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในโครงการ ในขั้นนี้จึงมีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะถ้าเขียนโครงการไว้อย่างชัดเจนดี และผู้นำโครงการได้ไปปฏิบัติตามความรู้ความชำนาญ สามารถตัดสินใจหรือ ยุทธวิธีสามารถแก้ไขปัญหาได้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะส่งผลให้โครงการนั้นบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ ในทางตรงกันข้ามนั้น ถ้าเขียนโครงการไว้ชัดเจนดี แต่ผู้นำโครงการไม่ปฏิบัติตาม ขาดความรู้ความชำนาญขาดความรู้ความชำนาญ หรือไม่สามารถ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นได้ ก็ส่งผลให้โครงการนั้นล้มเหลวได้เช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์ชูเกื้อนะครับ วันนี้ผมได้เรื่องวันเวลาและสถานที่นะครับ การกำหนดเวลาที่ต้องการจะบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการที่ตั้งไว้ โดยมีจุดบอกเวลาตั้งแต่เริ่มต้นและสิ้นสุด โครงการอาจใช้เวลาครึ่งวันหรือเต็มวันขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการ เวลาอาจจะเป็นไปตามโครงการ หรือคลาดเคลื่อนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในวันที่ดำเนินโครงการ ส่วนสถานที่จัดทำโครงการ จะต้องระบุสถานที่หรือพื้นที่ที่ใช้ในการดำเนินโครงการ โดยจำเป็นจะ ต้องระบุให้ชัดเจนและเจาะจงกับโครงการนั้นๆ เพราะในแต่ละโครงการจะใช้สถานที่ที่แตกต่างกัน ทั้งโครงการนอกอาคารและโครงการในอาคาร
นายมุตตอฟา ลัมโป หัวข้อที่ผมจะ present ก็คือเรื่องงบประมาณ งบประมาณก็คือ แผนการวางแผนการใช้จ่ายเงิน ในรูปแบบระยะเวลาที่กำหนด ไว้คร่าวๆ ซึ่งแสดงออกในรูปแบบของตัวเลข แสดงโครงการดำเนินงานทั้งหมดในระยะเวลาหนึ่ง รวมถึงการกะประมาณการบริหารกิจกรรมโครงการ และค่าใช้จ่ายตลอดจนทรัพยากรที่จำเป็น ในการสนับสนุนการดำเนินงาน ให้บรรลุตามแผนที่ย่อมประกอบไปด้วยการทำงาน สาม ขั้นตอน หนึ่ง ก็คือการจัดเตรียม สอง การอนุมัติ และ สาม ก็คือการบริหาร มาดูวัตถุประสงค์ ในการใช้งบประมาณกันนะครับ ผมขอยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างครับ ก็คือ เพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ ซึ่งงบประมาณมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบของตัวเลข ทำให้ชัดเจนในรูปแบบของภาพถ่าย ในรูปแบบของรูปภาพ ประโยชน์ของงบประมาณก็คือ ใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารหน่วยงานตามแผนและการดำเนินงาน สำหรับงบประมาณผมขอจบไว้แค่นี้ครับ
ครับเรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับกระผมนายธเนศพลเมืองแก้ววันนี้ได้รับหัวข้อผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินงานโครงการนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าผลที่จะได้รับเนี่ยจากการดำเนินงานโครงการเนี่ยนะครับก็จะ เกี่ยวเนื่องไปจากวัตถุประสงค์นะครับและเป้าหมายของโครงการที่เราวางเอาไว้นะครับซึ่งถ้าเราวางวัตถุประสงค์ไปในทิศทางใดเนี่ยนะครับผลที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะออกมาในทิศทางนั้นนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีในเรื่องของวัตถุประสงค์ที่เราได้กำหนดเอาไว้ว่าจะออกมาในลักษณะใดนะครับและยังมีในส่วนของการดำเนินงานอีกด้วยนะครับซึ่งการดำเนินงานเนี่ยที่จะทำให้ผลออกมาดีมากน้อยเพียงใดก็รวมไปถึงปัจจัยภายในและก็ปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายในก็อาจจะมีในเรื่องของการดำเนินงานนะครับการประสานงานร่วมกันการมีทีมเวิร์กการทำงานร่วมกันอย่างมีความอย่างสามัคคีปรองดองซึ่งกันและกันนะครับและปัจจัยภายนอกก็ยังรวมไปถึงสภาพดินฟ้าอากาศครับถ้าเกิดว่าสภาพดินฟ้าอากาศดีนะครับเป็นใจนะครับอากาศฝนไม่ตกหนักการดำเนินงานก็จะออกมาดีนะครับส่งผลให้ผลลัพธ์หรือผลที่คาดว่าเราจะได้รับจากโครงการเนี่ยออกมาดีด้วยนะครับครับก็ทั้งนี้ก็ ผลที่จะได้รับเนี่ยก็อาจจะ ส่งอาจจะมีผลต่อในเรื่องของวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้เป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้และสภาพอากาศทั้งภายในและภายนอกที่บอกมานะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กับผมมาในหัวข้อปัญหาและอุปสรรคนะครับ ปัญหาและอุปสรรคนะครับ ปัญหาหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ มีผลกระทบต่อการทำงานในทางลบ หรือไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ ส่วนอุปสรรคหมายถึงปัจจัยและสถานการณ์ภายนอก ที่ขัดขวางการทำงาน ไม่ให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายยามันมันกาเกตมาในหัวข้อ ข้อเสนอแนะ คือสิ่งที่ผู้เข้าร่วมโครงการให้คำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่จัดโครงการ อาจหมายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะที่จัดโครงการหรือสิ่งที่ไม่มีในโครงการ ที่ผู้เข้าร่วมโครงการอยากให้มีขึ้นในโครงการ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันชื่อเดือนเพ็ญเบญจาภรณ์ รหัส ศูนย์หนึ่งศูนย์ วันนี้ออกมาพูดมากล่าว ในหัวข้อเรื่อง รายงานผลจากการทำโครงการค่ะ รายงานผลจากการทำโครงการ คือการนำข้อมูลผลการดำเนินงาน ทั้งข้อมูลพื้นฐานการการดำเนินโครงการ และตามด้วยข้อมูลผลการประเมินตามวัตถุประสงค์ของการประเมิน และรายงานผลการดำเนินโครงการค่ะ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานการดำเนินโครงการ ทั้งการเตรียมการดำเนินงานและผลการดำเนินงาน สอง ผลการประเมินความสำเร็จของการดำเนินโครงการ เพื่อตอบคำถามว่าโครงการมีประสิทธิผล และมีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไร และสุดท้าย สาม ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ และแนวทางการแก้ปัญหา สำหรับหัวข้อของหนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะคือส่วนประกอบนะคะของการเขียนโครงการนะคะจากกลุ่มเพื่อนๆสาขาเดียวกันกับดิฉันนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าความรู้ที่ได้จากคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจในการเขียนโครงการนะคะ ดิฉันนางสาวตัสนีม ใบกาเด็มขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ